สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง Enjoy Lifestyle in Denmark จ้ะ เอ้า ทางพี่ มื้อนี้พาน้องสวยมาเข้าป่าเห็ดจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ลงเครื่องมาปุ๊บน้องสวยก็อยากเข้าป่าปั๊บเลยจัดให้ เอื้อยพามาจ้ะพ่อแม่พี่น้อง มา มา มาพ้อเห็ดต่อหน้าจ้ะ เบิ่งจ้ะพ่อแม่พี่น้อง แห้งคักแห้งแน่มื้อนี้ เบิ่งแน่นี่พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เห็ดมันปูจ้ะ เห็ดมันปูพี่ เอา พุ้นน่ะ งามอยู่ โอ้ ขาเพิ่นหักอยู่ข้างล่างพุ้น คักอยู่จ้ะ คักอยู่ ขาอวบคัก ใส่มันดอกถุงมือนะ เก็บยาก เดี๋ยวเห็ดพัง จ้ะ จะไปป่าหม่องพี่สุวรรณเราไป โอ้ย เราไปขนเอามาโพดโพบักโม่บักแตง แต่ว่ามื้อนี้ พ้ออยู่นี่กลุ่มหนึ่ง แห้งแล้วละ แต่ว่าเราอัน ว่ามันต้องย่างเข้าไปตั้ง 17 โล ก็เลยว่า โอ้ย มันไปบ่ทันดอกมื้อนี้ ถ้าไปย่างไปไกลปานนั้นมันต้องไปแต่เช้าจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ <coughs> ต้องไปแต่เช้ามันจั่งสิได้ นี่จ้ะ เอ้า ไม้เกาะหัว เกาะหัวจุกจ่อย พุ้นน่ะ คักอยู่ โอ้ <coughs> พี่น่ะดอกน้อยๆ มันลงไป โอ้ อันนี้น้อยคัก เอาบ่ได้ ไปจ้ะ ไป หม่องยายสุวรรณไปมันจั่งคัก <coughs> แต่ว่าตรงย่างเข้าไปลึก เข้าบ่ได้จ้ะ โอ้ <coughs> โอ้ แม่นบ่นี่ โอ้ย มันก็แห้งจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จนว่าดอกแห้ง แห้งกะซ่าง มันจั่งบ่ได้ไปตากยาก <coughs> พุ้นน่ะ โอ้ ดอกใหญ่อยู่จ้ะ อยู่นี่จ้า เออ เฮ้ย ใจง่ายคัก อู้ พี่น่ะเบิ่ง
เก็บเลย เก็บเลย
อู้ ดอก อู้
ไปพ้อกลุ่มหนึ่ง อัน
มันแห้ง มันแห้ง
มันแห้ง แม่น อุ้ย นี่งามอยู่เด้
พุ้นน่ะ
งามอยู่ งามอยู่
มันแห้ง
เลิศ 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 เนี่ย ถ้ามันได้ฝนเนาะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ
มื้อนี้เอื้อยสวยจัดให้
จ้ะ
ลงเครื่องปุ๊บเอิ้นเข้าป่าปั๊บ
เอิ้นเข้าป่าปั๊บ
บ่แม่นเอื้อยเอิ้นน้อง น้องเอิ้นเอื้อย
พุ้นน่ะ อุ้ย งามอยู่เด้อนี่พ่อแม่พี่น้อง
มาเอากล่องมาเก็บเอานะ เอาใส่ละกะตา
กะตาอยู่พุ้น
ไปเฮ็ดหยังอยู่พุ้น
อันว่าสิเข้ามาอันถ่ายเจ้าซื่อๆ นี่ล่ะ
อ๋อ
นี่ก็แม่นบ่แม่นบ่เอื้อย
มันแห้งไหม
มันแห้งก็เอาเอื้อย
เอาซั่นเก็บก็สิเก็บจ้ะซั่น
เก็บ เก็บ แห้งก็เอา
ดีแล้วมันจังบ่ได้อันหิ้วกะตานัก
บ่ได้ตากง่าย ซุมใดที่มันแห้งเฮาก็ไปตากเอาแหน่เอื้อย
แม่นอยู่ พุ้นน่ะ โอ้ย ได้เก็บอยู่ดอกเห็ดนำเขาเจ้าหั่นน่ะ โอ้ย นี่พูดถึงป่านี่ขามันใหญ่แท้เด้
แม่น ขามันใหญ่
โอ้ย หัก
สิบ่หมาน หมานอยู่ตัวละเนาะ
หมานอยู่ เก็บยาวไป มื้อนี้เก็บยาวไป
แห้งน้องก็สิเอา เพราะว่าน้องคิดฮอดเห็ด
<laughs>
คิดฮอดเห็ดเก็บแล้วแห้ง เห็นอัน เบิ่งเอื้อยสวยเก็บก็เบิ่งเขาเจ้าเก็บ โอ้ย ข้อยอยากเก็บเห็ดจัง
<laughs>
ไปบ้านไปตุ๊กจังหวะเห็ดออกไง
แม่นอยู่ คราวหน้าเราต้องไปก่อนหน้านั้น
แม่น
อู้ สันขาเพิ่นนี่ใหญ่ขนาด
เฮ้ย เลิศแท้
ขานี่อวบดีขนาด
เลิศ เลิศ
เบิ่งแน่นี่ขาเพิ่น
ไปถืกน้ำไปอันแกงมันก็แซ่บคือเก่าล่ะ แบบนี้นั่นตำน้ำพริกเฮาบ่ต้องอันนี้เลย ยายจอย มันอันนี้เลย อันนั้นเบิ่งมาแล้วบ่
ใส่ บ่ได้ไปหากะย่างเข้ามาเมื่อกี้นี่ อันหม่องแปนๆ น่ะบ่ได้ไปดอก
<laughs>
<laughs> สมกับว่าคิดฮอดป่าเห็ดอยู่ดอก ย่างแต่หม่องแปนๆ ใครอยู่เข้าป่านี่ก็ยังได้เก็บอยู่ เอ้า เป็นหยังอีกล่ะ โอ้ย เนาะ แปลว่านั่นแนวเก่าเฮามาใส่น่ะนะ แปลแบบเก่าเฮาน่ะมาใส่น่ะ บ่ต้องย้านนะ แม่นเลยล่ะ มันเฮาเข้าใจอันนี้แล้วไง มันก็เลยใส่ง่าย แต่ก่อนก็ลบกันย้อนแล้ว โอ้ย มาเบิ่งทางพี้จ้ะ โอ้ย โอ้ย พุ้นน่ะ มื้อนี้พาน้องสวยเข้าป่า ลงเครื่องได้คิดฮอดเห็ด อยากไปเก็บเห็ดเพิ่นว่า <laughs> มาน้อง เดี๋ยวเจ็บจัดให้ เอา เอา เบิ่งแน่นี่ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะจ้ะ เบิ่งแน่พุ้นน่ะ เอา พุ้นน่ะ สุดยอดเลย ใต้เงาไม้ สุดยอดเลยพุ้นน่ะ ขาเห็ดน่ะ งัดจนเล็บดำเลย ไปจ้ะ ไปหาต่อ เอา หาต่อเอา แป๊บเดียวก็ได้หลายแล้ว วนแล้ว <laughs> แล้วก็ทำความสะอาดยากคัก <laughs> ว้าย น้องสวย สวย แพท ฮะ เออ ขอพ่อเห็ดเผิ้งหวาน พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เห็ดเผิ้งหวานจ้ะ ฮะ พ่อแม่พี่น้อง เห็ดเผิ้งหวาน เห็ดเผิ้งหวานจ้ะ เห็ดเผิ้งหวานพุ้นน่ะ โอ้โห เห็ดเผิ้งหวานจ้ะ โอ้ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้พอทาง โอ้ย เห็ดเผิ้งหวาน เห็ดเผิ้งหวาน พ่อแม่พี่น้อง โชคดีอีกแล้วจ้ะ โชค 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 นี่บ่คะ <laughs> พ้อเห็ดเผิ้งหวานแล้วก็พ้อเห็ดมันปู เก็บจ้ะ เก็บ เก็บ มื้อนี้เก็บ เอา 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 แต่ว่าดอกน้อยๆนะก็เพียบ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่จ้ะ เป็นกลุ่มพี่ทาง นี่ นี่ ดอกเล็กๆนี่ก็เพียบพี่ เหลืองเอา โอ้ย แม่จะเป็นกลุ่มเลยพี่นะ โอ้โห แม่นี่ พุ้นน่ะ เป็นกลุ่มจ้ะ เป็นกลุ่ม ต้องเก็บแบบนี้ ขี้ดินขี้ดอนเพิ่นจะได้ออก ใส่ถุงมือบ่ได้ดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ดอกเห็ดพังหมดมันน้อยคัก <laughs> พุ้นน่ะ ขาเพิ่นน่ะ เฮ้ย จะแม่นว่าขาใหญ่คัก คันถ้ามีฝนมันตกนี่นะ มันสิอวบใหญ่คักกว่านี้อยู่จ้ะ อันนี้มันแห้งเหลือเกิน พุ้นน่ะ ขนาดว่าแห้งๆ ได้นี่ สุดยอดอยู่ ขับรถมาฮอดป่า กว่าจะฮอดป่า ท้องฮ้อง คือจั่งกินข้าวมาแล้ว น้องสวยเอาปลาร้ามาจากเมืองไทย ปลาร้าสับ ปลาร้าผัดสับ แซ่บคักจ้ะ ได้ของฝากเยอะแยะเลย เอา ได้ของฝากเยอะแยะจากเมืองไทย ถึงบังคับลูกซื้อนำมาแล้วพ่อแม่พี่น้อง <laughs> จักไผมาเที่ยวเมืองไทยกันแน่ลูกว่า <laughs> มีแต่ของแม่ พวกปลาแห้งพวกหยังนี่ล่ะจ้ะ จะมากินปลาแห้ง ปลาหมึกสามรส มักๆ พวกปลาแห้ง ของแห้งนี่มักคัก กินได้ทุกมื้อ แต่ว่าดอกน้อยๆ นี่เพียบเลยแหละ เอ้า อยู่ในป่าก็ยังสิมาตอมกันอยู่ติแมงวัน กินปลาแดกมา แมงวันก็อยากซิมปลาแดก <laughs> ให้มาพ้อกลุ่มนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ สุดยอดเลย โอ้โห คักขนาดจ้าพุ้น เลิศอีหลี นะจ๊ะ โอ้ย ขาเพิ่นน่ะ ขาใหญ่ขนาด ขนาดว่าดินแห้งเด้นี่ ขายังใหญ่ขนาดนี้พุ้นน่ะ ป๊อดติโถ สุดยอดเลย ขาใหญ่ขนาด หักอยู่ข้างล่างพุ้นน่ะ เฮ้ย แต่ว่าแบบนี้ก็ดีคือกันล่ะ ก็จั่งบ่ได้ไปตัดขา น้องสวยไปทางใดล่ะบุ น้องสวยเงียบๆ เดินทางมาถึง บ่ได้หลับได้นอน โทรหาเอื้อย เอื้อยพาเข้าป่า เมื่อยล้าแล้วน้องข้อย เสียงเอียงย่างเหยียบไม้หักดังก๊อกก๊อก แม่นบ่จ้ะ บ่แม่น ย่างขึ้นไปหาน้องสวย อุ้ย ทางนี้ก็จนไว พุ้นน่ะ โอ้โห พ่อแม่พี่น้องเอ้ย จนว่าเกือบแห้ง ก็เตะ พุ้นน่ะ แห้งแล้วละ <laughs> บ่เกือบแล้ว แห้งแล้วล่ะจ้ะ พอจะดึงขึ้นมาแห้งแล้วล่ะ รู้แล้วว่าแห้ง โอ้ย มาพ้อกลุ่มนี่ มึงเห็ดอันนี้ งามขนาด กลุ่มอยู่พุ้นน่ะ สุดยอดหลาย สุดยอดบ่พุ้นน่ะ พันธุ์เห็ดนาแลนาดำบ่ ขี้ฝุ่นก็จะแม่นอยากมานำ หลายคัก เห็ด อยากได้เห็ดมันปูงามๆ พุ้นนะ ทางนี้ละบานเต็มอยู่ จักเห็ดอีหยังดอกจ้ะ จอยก็ลืมชื่อ จักมัน ต้องไปถามน้องสวย พุ้นนะจ้ะ พ่อแม่พี่น้อง พุ้นนะ บานเต็มอยู่พุ้นนะ มันบานแล้วจอยก็บ่อยากได้ ที่จริงก็อยากได้เห็ดมันปูพุ้นละ บ่อยากได้ดอกเห็ดซุมนี้นะ <laughs> เห็นเขาเก็บกินกัน ต้องไปต้มซะก่อนเขาว่า นะจ๊ะ เดี๋ยวก่อน ถ้าพ้อเห็ดมันปูก็จะเอาออก <laughs> ทางนี้จ้ะ ข้างในนี่ พี่นะ เกิดอยู่นำป่าหญ้า เพิ่นชุ่มชื้น ก็เลยมาเกิดอยู่นี่ ทั้งฮอยเจ้าของป่าสอยไปเนี่ย พุ้น เอาหักแตก พี่จ้า เบิ่งกลุ่มนี่พ่อแม่พี่น้องพุ่น เห็นบ่พุ่น โอ้ย ดอกเห็ดแหม จนว่า เห็นว่าเพิ่นได้ขาสั้นๆ จังซี่นี่จ้ะ จนว่าแห้ง ขาดฝนหลาย มันจั่งบ่ได้ตากยากซะ <laughs> สำบายคัก อีหยังในป่าก็มีแมงวันมาตอมกัน เออ เจ้าก็ดีนะ เอ้า นี่เป็นไงจ๊ะ เอ้า ไม่ <laughs> ผมค้างอยู่เทิง ผมค้างอยู่เทิงกิ่งไม้ <laughs> เอาล่ะแมงวันเอ้ย เธออย่าสะโพดหลาย นี่เนาะ นี่เนี่ยก็ได้ มาไกลต้องเก็บให้หมดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <coughs> มาไกลก็ต้องฟาดให้เรียบ นี่ แต่ละต้นดอกเห็ด เวลางัดขึ้นมาก็ขามันก็อวบอยู่ อ้าว นี่มันมาเกี่ยวมาค้างเทิงหัว เบิ่งกลุ่มนี้พ่อแม่พี่น้อง มาหลีอยู่ใต้หญ้าพี่ เบิ่งแน่นี่ คือคักแท้พวกเจ้า อื้อหือ เบิ่งดอกนี่ พุ้นน่ะ ปาดติโธ่ เกิดอยู่ใต้มอด ดอกใหญ่ขาอ้วนคัก โอ้โห พุ้นน่ะจ้ะ โอ้ย ดอก โอ้ย แตกซ้ำ ดึงขึ้นมาบ่แตก พอมาจัดฉากให้พวกเจ้าเบิ่งหัก แตกหัก สุดยอดอีหลี เสียงรถ โอ้ ผู้บ่าวคือบิดคักบิดแน่แท้ผู้บ่าว โอ้ เห็ดหน้าเละพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นเสื้อน้อยๆ เพิ่น เอานั่น พี่จ้าอีก อีกดอกหนึ่งนะ ดอกน้อยๆ แน่ๆ แน่ๆ นี่ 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 พุ้นน่ะดอกหนึ่ง <laughs> โอ้ย เป็นอันน้อยๆ แน่ๆ นี่กำลังเกิดเพียบเลยนี่ เต็มกำมือบ่ น้องสวยไปทางใดคือเงียบแท้ เอื้อยย่างอ้อมป่าอยู่ <laughs> ตาดี ตาฟางบ่เห็นเห็ดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มัน โอ้ย ขา ตำขาเพิ่น วันนี้ต้องเป็นตาฟางบ่เห็นเห็ด ย่างจนเมื่อย <laughs> บ่สังเกตก็บ่เห็น โอ้ ขาเจ้าแม่ พุ้นนะจ๊ะ มึงแน่พี่นะ เกิดอยู่ใต้ต้นไม้โพด มันบ่เห็น จ้ะ แต่ว่าดอกนี่หน่อยนี่กำลังเกิดเพียบอยู่จ้ะ น้องสวยเพิ่นเลย
หลายหลายแล้วยายจอยจะเห็นบ่
เห็นสับลาบอยู่ น้องสวยได้เห็ดหลายกว่ากัน เอื้อยจอย เอื้อยสวย มันสมกับเพิ่นอยากเก็บ
ปลาเห็ดแล้วย่างแบบดุดัน
คักอยู่ใส่ดอกเล่านะ พ่อแม่พี่น้องจ้า <laughs> คลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้นะจ๊ะ พ่อแม่พี่น้องจ้า กราบขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามที่มีให้ Enjoy Lifestyle in Denmark แล้วก็มาดามเห็ดมัสลูมจ้า พ่อแม่พี่น้อง ลงเครื่องมาเพิ่นก็พาเพิ่นมาจัดเลยมื้อนี้ สมกับเพิ่นคิดฮอดป่าอยู่
ตาละลอยเลย
<laughs> ไปแล้วจ้า บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดี พุ้นน่ะเบิ่งเล่ากลับมาจากเมืองไทย จักว่าคิ้ว จักว่าขนตาเราบ่งามขนาด พ่อแม่พี่น้องจ้า
เขียว
งักกะเด้เดี๋ยวนี้คักๆ